สวัสดีครับน้องป้านน้องทัน ก่อนอื่นพี่ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองครับที่ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็ทั้งนี้ความสำเร็จของเราเนี่ยมันก็เป็นผลมาจากความมุ่งมั่นตั้งใจครับ ความตั้งใจมันไม่เคยทำร้ายใคร แค่มันต้องใช้เวลาใช้ความอดทน ซึ่ง ในระหว่างทางมันก็อาจจะมีอุปสรรค อยู่บ้าง แต่ปลายทางมันจะหอมหวานเสมอ พี่ก็ขอขอบคุณครับที่ผ่านมาของ น้องทั้งสองครับก็ ถือว่าเป็นกำลังหลักของเรามาโดยตลอดนะครับ เป็นบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ ตั้งใจทำงานศึกษาหาความรู้ในงานที่ทำ จนทำให้พี่ๆน้องๆอ่ะต่างให้ความเชื่อมั่นกับเราทั้งสองเป็นอย่างมากครับ ก็ พี่เองก็รู้สึกเสียดายครับที่แผนกของเราก็จะต้องสูญเสียบุคลากรที่ มีคุณภาพไปทั้งสองคนเลย แต่มันก็เป็นธรรมชาติขององค์กรนะครับ สุดท้ายเนี่ยพี่ก็ขออวยพรท่านทั้งสองครับ มีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน พบกับเพื่อนร่วมงานที่ดีมีความสุขกับงานที่ทำนะครับ มีอะไรให้พี่ช่วยเหลือก็บอกกันได้เลยนะครับ หากมีโอกาสก็ แวะเวียนมาเยี่ยมเยียนพี่ๆน้องๆบ้างนะครับ โชคดีครับน้องทั้งสอง
ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องทั้งสองคนด้วยนะครับ ที่ ได้ไปรับเลื่อนตำแหน่งนะ เลื่อนตำแหน่งใหม่ก็ พี่ก็อยากให้เอาความรู้ที่ได้จาก ที่ PMEL เราเนี่ยไปประยุกต์ใช้ในในส่วนของตำแหน่งใหม่แล้วก็อย่าลืม ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ในส่วนภาระหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายใหม่ ก็จะได้เป็นแรงเป็นกำลังให้กับ หน่วยของน้องเองแล้วก็ ให้กับกองทัพอากาศครับ แล้วก็ฝากไว้อีกเรื่องหนึ่งถ้ามีอะไรให้ทางทีมงาน พี่ๆน้องๆสอบเทียบเครื่องวัดหนึ่งหรือทางกองแม่วิทยาต้องการ น้องๆต้องการความช่วยเหลืออะไรก็สามารถ บอกได้เสมอนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวพี่เองหรือว่า ทั้งหน่วยหรือทรัพยากรต่างๆของทางกองมาศ หรือทางแผนกหนึ่งถ้า น้องๆต้องการในส่วนไหนก็สามารถแจ้งได้ตลอด ก็ขอให้น้องทั้งสองคนโชคดีครับ
ยินดีด้วยครับน้องป้านสำหรับตำแหน่งใหม่นะครับที่กำลังจะไป รับบทบาทนั้นนะครับ ยังไงพี่ก็ขอให้เองประสบความสำเร็จในทุกก้าวต่อจากนี้นะครับไม่ว่าจะมีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอะไรนะครับเองสามารถที่จะขอคำปรึกษาจากพี่ได้นะครับก็โทรมาได้ตามปกตินะครับ ในส่วนของ สิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดนะครับพี่ก็ยินดีนะครับมีความสุขนะครับขอบคุณนะครับที่เราได้เจอกันที่เราได้พบกันได้ทำงานร่วมกันนะครับเองเป็นคนเก่งมากครับพี่เชื่อว่าในทุกสังคมก็ต้องยอมรับเองเหมือนที่พี่ยอมรับนะครับขอบคุณครับ ยินดีด้วยครับ Thunder Thunder เป็นเด็กเก่งครับ ขยันนอบน้อมนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพี่เชื่อว่าทุกที่เขาก็ต้องเอ็นดูเองเหมือนที่พี่เห็นเหมือนที่พี่มองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องนี้ขอให้ Thunder รักษาไว้แบบนี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ยินดีด้วยกับความสำเร็จในครั้งนี้นะครับ ในการเริ่มต้นในการเป็นนายทหารสัญญาบัตรนะครับ ขอให้ Thunder ประสบความสำเร็จในทุกก้าวต่อจากนี้ไปนะครับ มีอะไรที่ ต้องการคำปรึกษาหรือข้อสงสัยนะครับ ถ้าต้องการจากพี่ก็ติดต่อพี่ได้นะครับ โทรหาพี่ได้เสมอนะครับ ยินดีด้วยครับ Thunder
ก็ยินดีกับน้องๆสองคนนะครับ ที่สอบได้เลื่อนตำแหน่งใหม่นะครับ พี่ก็ขอให้ น้องๆเจอลูกน้องที่ทำงานนะครับ ที่นิสัยดีและเก่งเหมือนน้องๆสองคนเลยครับสำหรับพี่นะครับ ป้านพี่ก็ขอบคุณเองนะเว้ย ที่เองอ่ะคอยช่วยงานพี่ทุกอย่าง เองไม่ใช่แค่น้องนะครับเองเป็นทั้งเพื่อน ทั้งน้องทั้งที่ปรึกษาไม่ว่าปัญหาอะไรต่างๆในชีวิตพี่อย่างเงี้ยพี่ก็คอยปรึกษาเองตลอดเงี้ยก็ ขอบคุณเองจริงนะเว้ยพี่รักเองสุดๆมีอะไรโทรหาพี่ได้นะครับ ส่วนพี่หาดนะครับเองเนี่ย ของจริงว่ะ สุดจริงๆ ไม่ได้ขี้โม้เหมือนป้านเลยเองแม่ง ทำให้ทุกคนตะลึงอ่ะ ก็ ฝากด้วยนะครับเวลา ไปเรียนผู้หมวดเนี่ยติดต่อสาวให้ป้านด้วยนะพี่หาดเดี๋ยวพี่จัดชาเขียววิปครีมให้ จุ๊บ
ก็ขอแสดงความยินดีกับป้านด้วยนะครับ ที่สอบผ่านเป็นหมวดที่โรงเรียนจ่าอากาศ อย่างแรกเลยเนี่ยก็ขออวยพรให้พบเจอแต่ความสำเร็จ ความสุข และความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และหากมีโอกาสในอนาคตเนี่ยหวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีก แล้วหลังจากที่ไปที่โรงเรียนจ่าแล้วเนี่ย ถ้ามีอะไรให้ช่วยเนี่ยก็บอกได้เลยนะ อืม แต่ป้านก็เป็นคนที่เก่งอยู่แล้วล่ะ ถ้าว่างเนี่ยก็มาเตะบอลหรือตีแบดด้วยกันบ่อยๆ ไว้ลูกผมโตเนี่ยเดี๋ยวจะไปเล่นด้วยตลอดเลย สุดท้ายนี้เนี่ยก็ขอให้โชคดี คิดสิ่งใดสมปรารถนา แล้วไว้เจอกันใหม่ ขอบคุณครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับ Thunder ด้วยนะครับ ที่ได้เป็นหมวดที่ศูนย์ซอฟต์แวร์ หลังจากเรียนจบมาพอดีเลย ก็ มีที่ศูนย์ซอฟต์แวร์เปิดสองตำแหน่งพอดี นะครับ แล้วก็มีโอกาสไปสอบแล้วก็ได้เลย สุดยอดเลย แล้วก็ขออวยพร ให้พบเจอแต่ความสำเร็จ ความสุข และความก้าวหน้าในหน้าที่การงาน และหากมีโอกาสเนี่ย หวังว่าจะได้ร่วมงานกันอีกในอนาคต แล้วก็เวลาพูดหน้าแถวอะที่พูดเรื่องภาษาอังกฤษอะ เออผมชอบมากเลยนะ สอนภาษาอังกฤษวันละคำ ต่อไปไม่อยู่ อืม บางวันเดี๋ยวจะลองพูดบ้าง แล้วก็ถ้าเกิดว่าผักโตปลูกผักอะ เออ ถ้ามันโตแล้วก็เอามาให้กินบ้างนะ เออ เกมอะซื้อมาหลายเกมเลย ถ้าเกิดว่ามีอะไรใหม่ๆมาก็มาแนะนำได้ แล้วก็มาเล่นด้วยกันบ่อยๆ ก็สุดท้ายก็ฝากฝากอยากจะฝากว่า ขอให้โชคดี คิดสิ่งใดก็สมปรารถนา ขอบคุณครับ
ก็ยินดีกับน้องป้านด้วยนะครับ ดีใจแทนคุณพ่อคุณแม่ด้วย ที่ป้านประสบความสำเร็จในวันนี้ อ่า พี่ห้าสี่กับน้องห้าเจ็ดว่าไงครับ
สำหรับพี่ก็แสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับห้าหกห้าหกโซกูด
สำหรับสำหรับผมก็ตามพี่อมเลยแล้วกัน
อ่า ก็ยังคิดไม่ตกนะเพราะว่าจะดีใจด้วยหรือจะ รู้สึกว่าเสียดาย แต่ก็ดีใจด้วยกันแล้วกันนะ น้อง Thunder โอเค
เฮ้โบ สวัสดีน้องป้าน สุดที่ love ก่อนอื่นพี่ขอแสดงความยินดีกับน้องป้านมากๆนะครับ ที่น้อง ได้ความสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่ง ตามที่น้องปรารถนา พี่ก็ขอให้น้องป้านมีความสุข มีความเจริญ ในสิ่งที่ น้องปรารถนา น้องเก่งมาก เก่งจริงๆ น้องใช้ความสามารถนี้ ผ่านไปแล้วอีกหนึ่งขั้น ขอให้น้องมีความสุขกับทุกๆวัน ขอให้น้องประสบความสำเร็จทุกๆอย่าง จำไว้นะน้อง ไม่ว่าน้องจะมีปัญหา หรือ มีเรื่องไม่สบายใจ บ้านหลังนี้กับพี่คนนี้ จะอยู่เคียงข้างน้องเสมอ รักและหวังดีเสมอครับ จากพี่ชายคนหนึ่ง Hey bro Hey bro น้อง Thunder สุดที่ love พี่ขอแสดงความยินดีกับน้องด้วยนะครับ ที่ได้เลื่อนขั้นวิทยาฐานะไปอีกหนึ่งขั้น น้องเก่งจริง พี่ภูมิใจในตัวน้องมาก พี่ขอแสดงความยินดีกับน้อง Thunder ด้วยนะครับ ขอให้น้องมีความสุข ในทุกๆวัน และประสบความสำเร็จในทุกๆสิ่งทุกอย่าง จำไว้นะครับ ไม่ว่าน้องจะมีปัญหาหรือความหรือไม่สบายใจอะไรก็แล้วแต่ บ้านหลังนี้และพี่คนนี้ยังอยู่เคียงข้างน้องเสมอ Hey bro รักนะจ๊ะ จุ๊บจุ๊บ
ยินดีกับพี่ป้านด้วยนะครับ ที่ สอบติดผู้หมวดที่ยศ ก็ขอให้พี่มีความสุข ประสบความสำเร็จในชีวิต แล้วก็เจริญในหน้าที่การงานนะครับ อะไรที่พี่สอนมาก็ผมจะพยายาม <laughs> ไม่ลืมนะครับ ขอบคุณครับ ยินดีกับน้อง Thunder ด้วยนะครับ ที่สอบติดผู้หมวด พี่ก็ไม่มีอะไรจะ บอกกับเองมากนะ เพราะว่าเองก็เก่งอยู่แล้วอ่ะ ขอให้เองประสบความสำเร็จในชีวิต เจริญในหน้าที่การงาน อะไรที่เอง คิดว่ามันไม่ดีก็ อย่าไปปล่อยไป อย่าไปทำแบบอะไรกับลูก
ครับ ก็ ขอให้ป้านนะครับ มีความสุขกับ ที่ทำงานใหม่นะครับ ขอให้ป้าน เอ่อมีความสุขในเส้นทางที่เลือกเดินนะครับ ก็ขอให้ประสบความสำเร็จ ก็มีอะไรก็แวะมาหาทักทายกันได้เสมอนะครับ พี่พี่ก็ยินดีต้อนรับตลอดนะครับ ก็ถ้าอยากแวะมาก็แวะมาได้เลย แล้วก็ ขอให้น้องมีความสุขมากๆใน ที่ทำงานใหม่นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับป้าน ครับ ก็ ขอให้ท่าน ไปอยู่ที่ใหม่ แบบมีความสุขนะครับ แล้วก็ขอให้น้องโชคดีครับ ก็มีอะไรก็คิดถึงการทักมาหากันได้ตลอดนะครับ ขอให้น้องประสบความสำเร็จใน เส้นทางที่น้องเลือกเดินนะครับ โชคดีนะครับท่าน
อ่ะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะที่ได้ สอบได้ในตำแหน่งเนี้ยก็เห็นมาตั้งแต่จ่าตรีแล้วก็ ตอนสอบก็เห็นมาตั้งแต่รอบแรกก็ ตอนแรกก็ไม่อะไรแต่ว่าพอติดรอบแรกมาแล้วก็รู้ว่า เออตำแหน่งเนี้ยเขาต้องการคนจริงๆตัดเรื่องเส้นออกไปแล้วรอบแรกมึงก็ทำคะแนนได้เยอะแล้วยิ่งรู้ว่าตัวเต็งมีอยู่สามคนก็พวกพี่ๆทุกคนก็เชื่อมืออยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องเป็นมึงอะที่ได้ตำแหน่งนี้ ก็ เราก็ไปด้วยกันทั้งคู่ก็กว่าจะไปก่อนก็มึงอาจจะไปทีหลังแต่ว่า มึงก็ อายุยี่สิบสามยี่สิบสี่ก็ได้มาเป็นหัวหน้าคนแล้วก็ มึงก็อย่าไปคิดว่าตัวเองเด็กเกินไปอย่างเงี้ยคนยังไงถ้าเราเก่งอ่ะอยู่ที่ไหนแม่งก็อยู่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเรื่องการปกครองกูก็ไม่รู้จะแนะนำยังไงนะไม่เคยเหมือนกันก็ มึงก็อาจจะต้องแบบ สอบถามแบบพวกพี่ๆเขาอะที่เขาปกครองมาเรื่องนี้ แล้วก็อย่าไปยึดติดว่าจะอยู่ที่ไหนอะไรเงี้ยเชื่อว่าอยู่ที่ไหนอะถ้าเราเก่งเราก็อยู่ได้หมดแหละ ก็ ฝากไว้ก็ ขอให้เจริญเติบโตในหน้าที่การงานก็ เป็นใหญ่เป็นโตก็ถ้าอยากกลับบ้านก็ขอให้ได้กลับนะก็ ฝากไว้เพียงเท่านี้แหละ ไปละ
Chelsea, Chelsea, Chelsea. We're gonna make this a blue day. Chelsea, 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 Chelsea. We're gonna make this a blue day.
สวัสดีครับ โชคดีครับพี่ มีโอกาส ว่างๆตอนเย็นก็มาเตะบอลด้วยกันเหมือนเดิมได้ครับ โชคดีครับน้อง ไว้เจอกัน ว่างๆก็มาเล่นด้วยกันได้ โชคดี
ครับก็เนื่องใน วัน ที่พี่ป้านกับน้องน้องหาดนะครับ ได้เอ่อ ขึ้นตำแหน่งหน้าที่นะครับเป็นสัญญาบัตรนะครับ ก็ขอให้ ทั้งสองคนนะครับ ขอให้โชคดีนะครับ ขอให้ ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็อย่าลืมกันนะครับ ก็ขอบคุณทั้งสองคนนะครับ ที่ตลอดอยู่ที่กองเนี่ย ช่วยเหลือผมมาตลอดนะครับ ทั้ง เรื่องงานก็ดีนะครับ เรื่องเรื่อง ไม่ใช่งานก็ดีนะครับ ก็ขอให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จนะครับ ยังไงก็คิดถึงกันเสมอนะครับ แล้วก็ ดูแลสุขภาพด้วยครับ ระวังป่วยบ่อยนะครับ ขอบคุณครับ
คาเฟ่ใกล้ฉัน ย่านรังสิตเอ้ยไม่ใช่ เพราะนี่คือร้านแว่นตา Hi Eye Care
ร้านแว่นตาโดยนักทัศนมาตรที่ตกแต่งแบบ minimal style แต่ได้รับการดูแลแบบ maximum care เข้ามาในร้านครั้งแรกคือหอมมาก บรรยากาศร้าน feel homey โทนร้านคือถูกใจสายมินิมอลเลย ได้ลองแว่นและได้ถ่ายรูปไปด้วยดูนี่
ไม่เชื่อ
นอกจากนี้มีการตรวจวัดสายตาแบบละเอียดมาก รวมไปถึงสุขภาพตาเบื้องต้นด้วย แต่ไม่ต้องห่วงไม่ว่าจะนานแค่ไหนที่ร้านมีกาแฟและขนมให้ทานได้ไม่อั้นเลย แล้วไว้มาเจอกันนะ
พี่ป้านครับยินดีกับพี่ด้วยนะครับ ขอบคุณสำหรับหลาย ๆ เรื่องนะครับ ที่คอยช่วยเหลือผมมาตลอด ดีใจกับพี่มาก ๆ ครับ ขอให้โชคดีกับทางที่พี่เลือกครับ Thunder น้องรักพี่ยินดีด้วยนะ เก่งมาตลอดจริง ๆ พี่ขอให้น้องโชคดี มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาได้เสมอครับ เก่งมาก ๆ
ครับ ก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับพี่ป้านด้วยนะครับ อ่า อ่าดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวพี่มากๆนะครับ ที่พี่ทำสำเร็จนะครับ ก็ อ่าพี่ป้านนะครับ ก็เป็นเหมือนทั้งเป็นแรงบันดาลใจแล้วก็ เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับผมแล้วก็แผนกของเรานะครับ ก็ผมเชื่อว่าความมุ่งมั่นตั้งใจของพี่นะครับ ความพยายามแล้วก็ความสามารถของพี่ จะทำให้พี่ประสบความสำเร็จในการทำงานต่อๆไปนะครับ ก็ ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้พี่พบเจอสิ่งที่ดีนะครับ มีแต่ความสุขในการทำงานแล้วก็ในชีวิตส่วนตัวประจำวันนะครับ ก็ขอให้พี่โชคดีครับครับ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่ Thunder ด้วยนะครับ ก็ดีใจกับพี่จริงๆนะครับ ที่พี่ประสบความสำเร็จนะครับ ในครั้งนี้ ก็ตลอดระยะเวลาที่ได้ร่วมงานกับพี่นะครับ ถึงมันจะสั้นนะครับ แต่ก็ดีใจครับที่ได้ร่วมงานกับพี่นะครับ ก็คำสอนของพี่นะครับ อคอยเตือนคอยบอกผมเสมอครับ ก็ทุกๆอย่างนะแบบอย่างของพี่ก็จะอยู่ในใจของผมเสมอนะครับ ต่อให้วันนี้นะครับพี่จะไปทำงานในเส้นทางใหม่นะครับ ก็ผมก็ขออวยพรนะครับ ให้พี่นะครับ ประสบแต่ความสำเร็จเจริญก้าวหน้า พบเจอแต่สิ่งที่ดีๆนะครับ เจอแต่ผู้คนดีๆนะครับ อ่าก็ขอให้พี่โชคดีครับ ขอบคุณครับ